แอฟ ทักษอรลั่นเจ็บปวดเมื่อเจอคำทำนายนี้ของหมอช้าง ทั้งสวยสง่าทั้งภายนอกและภายในอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ คุณแม่ของน้องปีใหม่ โดยเราจะเห็นความสวยของแม่ ความน่ารัก ทั้งท่าทางและคำพูด จนยกให้เป็นหญิงไทยใจงามกุลสตรีสุดๆ และเราจะเห็นรอยยิ้มของแม่อยู่ทุกครั้งเมื่ออยู่หน้ากล้อง เห็นแม่แฮปปี้ยิ้มร่าเริงแบบนี้ก็มีเรื่องราวที่แม่เจ็บปวดใจอยู่เหมือนกัน ที่เมื่อทางด้านหมอช้างได้โพสต์คำทำนายผ่านอินสตาแกรมแอดหมอช้างบอกว่าคนเกิดวันจันทร์เสียสละได้มากกว่าใคร เรื่องของตัวเองมักมาทีหลัง ให้ความสำคัญกับคนรอบตัวเป็นอันดับแรก พร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่บางทีคนกลับมองไม่เห็นความดี งานนี้แม่แอฟถึงกับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเจ็บปวดโดนใจมากค่ะ เลยละค่ะ เราขอเอาใจช่วยแม่แอฟอีกแรงจ้า